ภาพวินาทีประวัติศาสตร์ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางกลับประเทศไทยในรอบ 17 ปี มวลชนคนเสื้อแดง แห่แน่นขนาดสนามบินดอนเมือง นักข่าวเนืองแน่น เมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วโดยเครื่องบินส่วนตัวนะครับ ภาพที่เห็นนะครับท่านจะเห็น เครื่องบินนะครับที่อยู่ด้านบนเป็นสีแดงๆกำลังตีวงเพื่อมาลงจอดที่สนามบินดอนเมือง ครั้งแรกในรอบ 17 ปีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หลังจากเดินทางออกจากประเทศไทยไปใช้ชีวิตในต่างแดน ตั้งแต่ 11 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2551 นะครับ โดยที่ผ่านมานายทักษิณเคยประกาศกลับประเทศไทยแล้วกว่า 20 ครั้ง แต่ไม่ได้เดินทางกลับมาจริง กระทั่งครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นางสาวแพทองธาร ชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณ ออกมายืนยันผ่าน IG ว่า พ่อ จะกลับมาไทยลงที่สนามบินดอนเมืองเวลา 9 นาฬิกา ล่าสุดวันนี้ 22 สิงหาคม 2566 เมื่อเวลา 7:20 น.นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของนายทักษิณโพสต์เฟซบุ๊กผ่านเฟซบุ๊กยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าวันที่พี่รอคอยก็มาถึงตามกำหนดการของนายทักษิณออกจากประเทศสิงคโปร์ด้วยเครื่องบินส่วนตัวมาถึงสนามบินดอนเมืองในเวลา 9 นาฬิกาตาม Flightradar ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับขณะนี้ณเวลา 9 นาฬิกาเครื่องบินส่วนตัวได้เดินทางและลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีรายงานว่านายพานทองแท้ได้ขึ้นเครื่องบินมาพร้อมกับนายทักษิณ คุณหญิงพจมานณป้อมเพชรพร้อมนายบรรพตดามาพงศ์และทีมอารักขารวมอย่างน้อย 6 คน บนเที่ยวบินดังกล่าว ต่อมาเมื่อเวลา 9 นาฬิกาเครื่องบินส่วนตัวของนายทักษิณชินวัตรได้ลงจอดที่สนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง และนี่ก็เป็นภาพจากไฟเรดาร์ ตอนที่เครื่องบินได้ลงจอดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เป็นภาพ เครื่องบินนะครับที่คุณทักษิณชินวัตรนะครับได้เดินทางและกำลังจะล่อนลงจอดที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมอันนี้เป็นภาพที่ ถ่ายโดยช่างภาพนะครับผม นี่แหละครับกำลัง จะลงจอดนะครับที่ท่านเห็นด้านขวามือนะครับเป็น อาคารนะครับของสนามบินดอนเมืองนะครับ รูปภาพอาจจะตัดไปนะครับเพราะว่าพอเครื่องบิน โดนบังด้วยอาคารแล้วนะครับก็จะตัดไปภาพอื่นต่อเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมลงจอดกำลังลงจอดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัดมาที่มวลชนคนเสื้อแดงนะครับก็ได้มารอนะครับผม คุณทักษิณชินวัตรนะครับบริเวณประตูนะครับที่จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อออกมา กราบพระบรมฉายาลักษณ์ร.10นะครับตอนนี้นะครับกำลังรอ นายทักษิณนะครับผมออกมานะครับบริเวณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นอาคารผู้โดยสารนะครับผม ของสนามบินดอนเมืองนะครับนี่นะครับผมอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคลนะครับผมเนี่ยนะครับผม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ มีนักข่าวนะครับพี่ๆนักข่าว สื่อต่างๆนะครับได้เก็บภาพบรรยากาศมานะครับผมก็จึงมาบรรยายมาบอกให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบฉบับง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับตั้งแต่ออกจากสนามบินสิงคโปร์และหลังจากนั้นนะครับพอเครื่องบินลงจอดแล้วก็จะมีทีมงานต่างๆนะครับเข้าไปรับตัวนายทักษิณชินวัตรนะครับบริเวณจุดจอดเครื่องบินส่วนตัวนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับมาจาก ภาพข่าวของไทย PBS นะครับผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นภาพข่าวนะครับจากสำนักข่าวไทย PBS นะครับผม ถ่ายไว้ได้นะครับตอนนี้นะครับกำลังรับนะครับนายทักษิณชินวัตรขึ้นรถนะครับผมเพื่อเดินทางเข้าสู่อาคารสนามบินต่อไปนะครับผม คันที่ท่านเห็นนะครับขวามือนะครับผม ขวามือจอสุดๆเลยครับ คันจะเป็นเหมือน SUV นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม กำลังจอดอยู่ตอนนี้นะครับ ดูดีๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีภาพ ท่านทักษิณชินวัตรเดินออกมานะครับพร้อมกับนี่นะครับกำลังเดินออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็จะมี น่าจะเป็นนะครับนายตำรวจนะครับเดินมาด้วยนะครับผมเดินออกมาเป็นกลุ่มนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นรถแล้วนะครับเนี่ยนะครับ รถทางด้านขวามือนะครับผมเนี่ยครับกำลังขึ้นรถแล้วนะครับผม เนี่ยครับและหลังจากขึ้นรถแล้วนะครับเจ้าหน้าที่คนอื่นก็วิ่งไปขึ้นรถนะครับที่ ประจำอยู่แล้วก็กำลังจะขับเคลื่อนออกไปหรือไปเข้าสู่อาคารในสนามบินนะครับผมเนี่ยนะครับผมเป็นภาพบรรยากาศที่ ท่านอาจจะไม่ได้เห็นที่อื่นมาก่อนนะครับผมเนี่ยครับตอนนี้กำลังจะ เคลื่อนตัวนะครับเคลื่อนขบวนนะครับไปสนามไปอาคารจอดนี่ตอนนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะครับผม รถนะครับคันสีเหลืองนับเป็นคันที่1นะครับ ทักษิณชินวัตรนั่งเป็นคันที่3นะครับผมเนี่ยนะครับคันที่3นะครับ คันนี้ไม่ใช่นะครับคันกลางนี้ไม่ใช่เนาะต้องมองทางขวามือเนี่ยสังเกตดูนะครับตอนนี้ครับคันทางขวามือนะครับของจอนะครับผม คันนั้นนะครับผมกำลังเคลื่อน ขบวนเข้าไปที่อาคารของสนามบินดอนเมืองนะครับเนี่ยนะครับผม คันนี้เลยนะครับเนี่ยคันกลางคันนี้เลยครับคันนี้เลยครับคันนี้เลย ก็เคลื่อนเข้าสู่ อาคารสนามบินดอนเมืองนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นจุดจอดเครื่องบินส่วนตัวโดยเฉพาะนะครับ ทาง ท่านทักษิณชินวัตรได้ประสานงานนะครับกับสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับกำลังจะเข้าไปแล้วที่อาคารนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเมื่อเวลาประมาณ 9:30 น.นายทักษิณชินวัตรได้ออกมาบริเวณหน้าอาคารผู้โดยสาร อากาศยานส่วนบุคคลนะครับโดยสวมสูทสีกรมท่าเสื้อเชิ้ตสีขาวและเนคไทสีแดงเข้าถวายบังคมที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่ 10 บริเวณด้านหน้านะครับผมภาพประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยอีกภาพหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เดินทางกลับมาก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์ร10ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับหลังจากนั้นก็ได้ เข้ามาพูดคุยทักทายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนนะครับผม สักระยะเวลาหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็กำลังทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชน แล้วก็ทีมงานนะครับโดยจะเห็นนะครับ ลูกๆนะครับของนายทักษิณชินวัตร ได้ออกมา ไหว้นะครับผมและทักทายนะครับพร้อมกับนายทักษิณชินวัตรนะครับผมนี่นะครับ สีหน้านะครับหน้าตาก็เป็นที่ชื่นมื่นนะครับผม ในส่วนของรายละเอียด ต่างๆนะครับกลับมาแล้วต้องอะไรอย่างไรต่ออันนี้ผมไม่ขอก้าวล่วงนะครับขอให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายเกี่ยวข้องนะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วกันเนาะผมไม่ขอพูดตรงส่วนนั้นผมจะพูดแต่รายละเอียดตรงส่วนที่นายทักษิณชินวัตรได้เดินทางออกจากสนามบินทางสิงคโปร์แล้วก็เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับและ อธิบายในส่วนของรายละเอียด ในเนื้อหาตรงที่ว่าเขาเข้ามาแล้วแล้วก็ มาทักทายนะครับมากราบพระบรมฉายาลักษณ์ร10นะครับแล้วก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางออก โดยทีมงานนะครับแล้วก็ไปณจุดอื่นต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็ เดินกลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างไรแล้วนะครับ ก็ขอฝาก IT มีสาระกันไว้ด้วยนะครับผมช่องรายการข้อมูลข่าวสารคุณภาพอีกรายการหนึ่งนะครับผมยังไง กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับนายทักษิณชินวัตรก็ได้เดินทางหรือเดินกลับเข้าไปในอาคารด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ